ถ้ามึงไม่วางปืนลงนะสิ่งสุดท้ายที่มึงจะได้เห็นคือเลือดกระเด็นเต็มหน้ามึงเลยตกลงมึงกล้าใช่ไหมทำไมกูจะไม่กล้าไอ้สัสอะไรเอาอะไรมึงไม่มีน้ำยาหรออยู่แล้ว กูมีชื่อกูไม่ได้เตี้ย ถ้าครั้งนี้นะผมเอาเงินไปให้เต้ยเป็นของขวัญวันเกิดไม่ได้นะ ผมจะไม่ยอมตาย ไม่ต้องมาคู กูพูดจริงทำจริง นี่มึงจะ ทำทำไมวะเนี่ยเฮ้ยบ้าป่ะเนี่ย
กูมันชาชากับสิ่งที่มึงทำให้กูเจ็บอะ กูต้องการให้ความเจ็บมันรวมอยู่ที่ข้อมือ
มึงถามกูสักคำไม่ได้ว่ากูชาไหมเนี่ย มันจุกเลยสัส
เงินแชร์เว้ยที่เราจะปล้นแชร์วงใหญ่มือละ215,000
อับดุลเลยพร้อมไหมลูกพร้อมเลยพร้อมแล้วรออะไรอยู่อับดุลเอาเลย พวกมึงจะโกงกูใช่ไหมเนี่ยสัตว์
มึงคิดว่าปืนนั้นมีลูกเหลือ
มึงยิงกูทำไมเนี่ย
นั่นน่ะเม็ดสุดท้ายแล้ว
มึงก็ยิงกูอีกสิสัตว์ยิงอีกสิ มึงยิงกูทำไมเนี่ย
เหี้ยกูบอกให้กูยิง
กูประชด
เฮ้ย มันเป็นอะไรของมึง มึงไม่เคยเห็นคนเสียตัวไง เป็นไรเนี่ยจุก
เฮ้ยใคร
นั่นใครอ่ะ
ไหนกัน หนาวชิบหาย มึงเอานิ้วมาใกล้ๆที่ขอกัดให้นิ้วขาดเลย
กัดนิ้วเหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ยอาภัพจริงๆกู ลิ้นแม่งกระเสือกไม่ยาวอีก
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เห็นมีใครพูดเลย
เอามานี้
มีเสียงก๊อกก๊อกก๊อกหาอะไรไม่รู้
ฮัลโหล เออกูก็งงเหมือนมึงนั่นแหละ